สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูน้องอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นั่นเอง วันนี้ครูน้องจะพานักเรียนมาเรียนหน่วยอะไรกันเอ่ยมาดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือหน่วยที่สามนะคะ บุคคลสำคัญนั่นเอง ตัวชี้วัดในหน่วยนี้ก็คือระบุที่บุคคลที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาตินะคะ สาระสำคัญของหน่วยนี้ก็คือบุคคลสำคัญคือบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมควรค่าแก่การยกย่องและนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะอ่าคุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับพระปิยมหาราชหรือรัชกาลที่ห้านะคะ ว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีคุณงามความดีต่อประเทศไทยของเราอย่างไรบ้าง แล้วก็พระราชประวัติคร่าวๆของพระองค์ท่านนะคะว่าเป็นมาอย่างไงนะคะอ่ะเรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะนักเรียน
บุคคลสำคัญด้านต่างสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนสามสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สวัสดีครับวันนี้คนรู้จักกับพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นที่รักของราษฎรทั้งปวงของกรุงรัตนโกสินทร์อีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพระบาทสมเด็จจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถึงแล้วเราไปสอยดาวกันนะคะคุณแม่ ได้ก่อนอื่นพระบรมรูปทรงม้ากันก่อนนะลูก พระบรมรูปทรงม้า สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระจุลเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ค่ะกาสมบัติครบ สี่สิบ ปีประชาชาวไทยทุกชาวต่างประเทศที่มาพึ่งพระโพธิสมภารตลอดจนพระร่วมในกระดาษเงินอนุสาวรีย์ขึ้นมา นับเป็นราชานุสาวรีย์แห่งแรกที่สร้างขึ้นในขณะที่พระองค์อยู่เสด็จเปิดผ้าคลุมพระบรมรานุสาวรีย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด แล้วทำไมบริจาคเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ให้พระองค์ด้วย ก็ผลในพระที่คุณแผ่นดินนานการยังไงล่ะคะ ลูกรู้ไหมว่าคนชนที่มีสิทธิภาพไม่ต้องเป็นทาสหรือไพร่เหมือนสมัยก่อนด้วยรู้ของพระองค์ท่าน
น้องๆสงสัยกันไหมครับจึงเรียกพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลห้าพระบรมรูปม้าถ้าอย่างนั้นเรามาตอบในช่วงนี้ที่แนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ว่าพระบรมรูปทรงม้าก็เพราะเมื่อสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระราชวังประเทศฝรั่งเศสทรงสนพระทัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงด้วยทิศซึ่งที่ลานข้างพระราชวารภว่าถ้ามีพระตั้งไว้ในสนามที่ถนนราชดำเนินพระอนันตสมาคมจะสดีต่างๆในยุโรปได้นำเงินประชาชนไทยทั่วประเทศร่วมจากเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชมาสร้างด้วยเหตุจึงเรียกพระบรมรูปทรงนะครับ
ได้เล่าพระราชประวัติและพระราชนียกิจของพระองค์ท่านให้พระจุลจอมทรงเป็นพระโรสพระบาทสมเด็จจอมเกล้าอยู่รัชกาลที่พระนางเธอพระเจ้าเอ่ยพมราภิรมย์ นับตั้งแต่พระองค์เด็จขึ้นครองราชย์เป็นเวลาที่ชาติตะวันคามต่างประเทศและประเทศไทยนิหรือขึ้น ซึ่งทรงปฏิรูปด้านเพื่ออีกความทันสมัยจะเป็นชาติตะวันสาเอกราช เช่นการปกครอง พระองค์ทรงปฏิบริหารราชการแผ่นดินศักราชห้าโดยจัดแบ่งส่วนราชการเป็นกระทรวงต่างซึ่งใช้มาปัจจุบัน ทรงโยงอำเภอกลางที่เทพ เพื่อความเอกราชและความมั่นคงของชาติ จึงจัดการปกครองในระบบมณฑลเทศาภิบาล คือรวบหัวเมืองหลาย ๆ เมืองเข้าเป็นมณฑลส่งข้าหลวงแล จัดระเบียบการปกครองท้องที่เป็นหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เมืองให้ประชาชนในท้องถิ่นเป็นเลือกผู้ใหญ่ในหมู่ตำบล นอกจากพระองค์ยังทรงวางรากฐานด้านกฎหมายและการศาลโดยกฎหมายมาตรฐานสากลของชาติตะวันตก ทรงตั้งโรงเรียนกฎหมายเพื่อผลิตนักกฎหมาย ทรงตั้งกระทรวงยุติธรรมดูแลงานการศาลให้การพิจารณาคดีตามหลักศาลในขณะนั้น ปฏิรูประบบกฎหมายและการศาลนับเป็นช่องทางไปสู่การแก้ไขส่วนเสมอภาคเพื่อยกเลิกสิทธิภาพนอกอาณาเขต ส่วนด้านสังคม พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ขี่ไม่ยุติธรรมในสังคมหมดไปดำเนินการเลิกทาสค่อยไป นอกจากทาสแล้ว คือการไพร่ปลดปล่อยพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศให้พ้นภาระที่จะต้องเข้าเวรรับราชการ และหมุนให้ประชาชนคนไทยมีอิสระประกอบอาชีพ การศึกษาเรียนที่เสรีผังสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ ด้านศาทรงจัดแผนใหม่ตามแบบชาติตะวันตก โดยก่อกระทรวงธรรมดูแลการศาสนาและการศึกษา ตลอดจัดให้โรงเรียนรับราชการเช่นฝึกครู โรงเรียนไปรษณีย์โทรเลข โรงเรียนกฎหมาย โรงเรียน ทรงจัดตั้งโรงเรียนเพื่อให้เด็กอายุถึง สิบ ปีเข้าเรียน โดยความเป็นสถานศึกษา โรงเรียนวัดแรกสำหรับราษฎรทั่วไปแก่โรงหันนภาราม นอกจากนี้ทรงวัดและให้ศึกษาแก่สามารถไปศึกษาต่อยังประเทศในยุโรป เพื่อความร่วมมือ ทางด้านเศรษฐกิจสอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ เช่นจบเก็บให้รัดกุมตัดระบบเงินตราเพื่อมั่นในการถือกลางในการซื้อขาย โดยใช้แร่ทองคำเป็นสถานเงินตราแทนแร่ นอกจากนี้ทรงตั้งหาสัตว์เพื่อดูแลการคลังของแผ่นดิน จัดทำรำแผ่นดินระเบียบและควบคุมการใช้จ่ายของประเทศรัดกุมเป็นครั้งแรก การราชการถึงเงินค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์ที่แน่นอน ที่สำคัญกว่านี้ลูกรู้ไหมคะ ว่าสาธารณูอย่างไฟฟ้า โทรศัพท์ ตลอดคมนาคมและการสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าทางรถไฟ คูคลอง รถราง ถนนเล่ที่เราใช้กันแต่เป็นผลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านการปรับเมือง จะแม่เล่ามาทั้งหมดนี้สามารถพูดได้ว่ารัชราชสมการปฏิรูปประเทศสำคัญ ทำให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้ามีและดีขึ้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้
อ่าก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ พระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจต่างๆของรัชกาลที่ห้า ต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานให้นักศึกษาให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวใบงานคุณครูจะถ่ายรูปส่งไปในไลน์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนทำใบงานเนี่ยลงในสมุดได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนอ่าหน่วยที่สามบุคคลสำคัญเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ